สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิดทุกคน น้องสบายดีตอนเที่ยง หรือว่าตอนกำลังสิบ่ายเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกฝนตกลินฝนตกลิน เมื่อคืนนี่ก็ตกแล้วก็มาเมื่อวานนี่ก็ คึมคึมแล้วเมื่อนี่ก็ตกอีกแล้วเนาะพี่น้อง เขยเฒ่าไปเฮ็ดงานฮะก็มาสาวแพงก็สิเฮ็ดกับข้าวให้อันเขยเฒ่ากินบัดนี้เนาะพี่น้อง เมื่อนี้มีอาหารอยู่ได้พี่น้องเอ้ยมี คนมาเลาะขายกุ้งเนาะพี่น้อง กุ้งสดนี่ละ เพิ่นมาเลาะขายเพิ่นน่ะซื้อบ่กุ้งเต้นซื้อกุ้งเต้นซอยแหน่เพิ่นว่า สาวแพงก็เลยเหมาะเลยบ่มีกับข้าวพี่น้องแต่ละมื้อละวันนะ หาเช้ากินค่ำมานะพี่น้องเอ้ยซื้อซื้อกินยามเช้า ยามเพลบ่มี ถ้าซื้อกินยามเพลยามแลงบ่มี เพราะว่า ของอยู่ของกินก็อึดอยากมากแค่ไม่ต้องเอ้ยมันบ่คือเก่าเนาะ ไปหาเขียดก็บ่บ่ค่อยมี แต่สาวแพงก็บ่มีเวลาไปหาดอกเขาว่าพื้นแบบว่า เฮาอยากสั่งเขาแบบว่าเอามาให้เป็นโลแน่หั่นนะแบบว่าอยากตุนไว้กินดนๆติดตุนไว้กินประมาณอาทิตย์หนึ่งจังซี่นะแบบ ก็บ่ได้เพราะโตพี่น้องเอ้ยบ่คือเก่าตะกี้นะเฮาสั่งเอามาให้แหน่โลนึงก็ได้หั่นนะ เดี๋ยวนี้บ่มีนะพี่น้องเนาะ ฝนตกลิ้นก็สิไข่แน่เนาะพี่น้องเนาะหนทางสิบ่ควันน่ะนะ สาวแพงอยู่แคมทางแล้วมื่นตาจะสิบ่ขึ้นเวลาลังเทื่อนะเวลากินกินข้าวนะพี่น้องของสาวแพงกินข้าวอยู่หน้าบ้านเนาะ กินแล้วก็เวลาเฮาอ้าปากนี่ได้กินฮอดขี้ดินไงเข้าปากเขาดังได้หักหักกินกินเลยเนาะเพราะว่าเฮาก็อยู่ตามธรรมชาติหั้นเนาะพี่น้องหลีกเลี่ยงบ่ได้ ธรรมชาติกับธรรมชาติขี้ฝุ่นเนาะก็ ก็ยามัน ปอดสิติดเชื้อหรือบ่ติดก็แล้วแต่มันสิเป็นโลด คันธรรมชาติอยู่ต้นไม้ใบหญ้าก็สิไข่อยู่เนาะ อันต้นอยู่ ธรรมชาติบัดกับขี้ฝุ่นเนาะ นี่เด้เนาะพี่น้อง สาวแพงซื้ออันสิบพัน เนาะสิบพันถ้าเป็นเงินบาทก็เศร้าบาท ยี่สิบบาทหันเนาะพี่น้องเนาะ เศร้าบาทก็ยี่สิบบาท เลือกก่อน สิเลือกอัน ก้อยเนาะพี่น้อง เขยเฒ่าก็มาละละหักเพิ่นยังหยั่วน้องบอส น้องบอสบ่สบาย มาแต่เหตุงานเมื่อยๆบัดยังบ่ได้พักผ่อนดอกเอาลูกต่อพี่น้อง น้องบอสงอแงให้ ส่วนบ่าวกัปตันก็ยังไปเขานำไก่พี่น้องเอ้ย หมู่เพิ่นเอาไก่มาก็เลยไปเบิ่งไก่เขานำไก่ สิบพัน ซื้อกินมื้อเช้านี่ก็ซื้อกินแล้วก็เบิดแล้วก็ มาซื้อกินอีกเนาะพี่น้องแบบเบิดมื้อนะซื้อกิน สามเวลา เก่ายังว่าเฮาไปหามันก็พอได้เดี๋ยวนี้นะหายังก็บ่ค่อยได้ อันนี้ผักสิไว้กินกับ ทางตัวเป็นตัวตายเนี่ยพี่น้องเอ้ยมันก็บ่อยากสดปานใดดอก อ่า สาวแพงก็สิเตรียม ขั้นตอนก้อยเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้เนาะเดี๋ยวเสอะขึ้นก่อน นี่เนาะพี่น้องเฮาก็เตรียม ของไว้เรียบร้อยเครื่องไว้เรียบร้อยเนาะพี่น้อง มีแป้งนัว เนาะ อีกก็สิเอาอันมะพริกเอามะพริกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ หืมดกเด่งดกเด่งเลย แป้งนัว ข้าวคั่ว แล้วก็น้ำปลาเนาะพี่น้อง ก้อยกุ้งบ่ให้มันเค็มปานใด อืม ดงเด่งดงเด่งเนาะพี่น้อง มีน้ำแน่ สาวแพงเสิร์ฟขึ้นแล้วน้ำมัน บ่สะเด็ดปานใดเนาะพี่น้อง ยามันมันจึงมีน้ำมันจึงมันจึงบ่มันจึงบ่แข็งเนาะพี่น้องเนาะเวลากิน ส้มสาวแพงสิเอาส้มมักนาวเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า มะกอกบ่มี แล้วก็ บางคนก็ใส่มะขามเนาะพี่น้องเนาะตำตำมะขามดิบแล้วก็ปั้นเอาน้ำมัน อันนี้สาวแพงก็สิใส่ผักเนาะพี่น้องเนาะ หูน่ากินช่วงหิวข้าวซ้ำนี่นะ บ่ใส่ปลาแดกดอกพี่น้องใส่น้ำปลาเอา เดี๋ยว สาว แพงสิซีมก่อนว่าพอดีแล้วบ่ แซ่บพี่น้อง อ่ะกินข้าวน้ำกันเด้อเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้กินข้าวน้ำกันเด้อ มาฮอดเขยเฒ่าแล้วพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
น้องบอสจอมสอจอมซนนอนแล้วพี่น้องก็หาย
อาหาร อาหารเที่ยงคนบ่ค่อยสบาย บ่ไปตากฝนโดนโลด นี่ เอาเลย ลูกอาหารก็เห็นเต้นลงเด้งลงเด้ง เออเต้นเป็นบางโต <laughs> พอละอย่าตักลาย อืม ตักทีละหน่อย กุ้งเต้น เมนูเด็ดวันนี้
ผัก เต็มถาดพี่น้องผักในสวนนี่แหละ มีแต่ผักปลูกเองเนาะพี่น้องโหระพา แล้วก็นางเลิศแล้วก็ผักบีป่า แล้วก็ผักหมักตูมเนาะพี่น้อง
อืม
เป็นได้เฮยแสบอยู่
อืมนัวคักอยู่ นัวกุ้ง กุ้งตัวโตๆนะกินมันก็
นี่ร้อยมานะแม่ลูกบอกกินติ
โอ้ย เออบุกินมันเต้น อืม
อีหลาไปใส่เลย
ไม่ไม่เพื่อนบอก
จาก
อืม
เอายาวิตามินให้กินหนึ่งเดือน
ดีนัวพี่น้องเหรอ
แสบวันนี้หิวข้าววะจ๊ะ
อืม นิดหน่อย
เมื่อนี้ได้มากินข้าวเที่ยงข้าวบ่ายนะพี่น้องเมื่อวานนี้
อันบุกินแล้วบุกิน
แต่เช้ายันค่ำ
อันกินแล้วมัน มันแซ่บ อันกิน ให้แต่บุกินโคตรเอา
อืม
ซอย ผู้ซอยจะไปไง บอกมาก้อยกุ้งสู้กินวะ
ทางอยากกินทางอยากว่าโอ้
บ่าวตันเนาะพี่น้องผู้ซอยเฮ็ดเวียกงาน จะไปไหน
ไปเขาน้ำไก่
ว่าไปก่อนมาครับไปเขาน้ำก้าเลยครับ แต่มาก้อยกุ้งผา มามิสมวยไปเขาน้ำไก่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย มิสมวยเลยจักย่ำได้สิมา
รสชาติมันโอเคบ่เฮ้ยเผ็ดก็พอดีบ่
เป็น อืม อืม
คือสิเป็นพอดีแล้วจะบ่อยากหาหมักพริก เอาหมักพริกดิบมากัดอีกบ่ หมักพริกจิ้วเลยน้อยๆแต่เผ็ด ได้มาแต่ห้านใหญ่เคียวว่านี่พี่น้องไปซื้อข้าวเปียกแล้วเพิ่น
เลือกพริกขี้หนู
เอ่อแต่งหมักพริกหายมากัดกับกะปิ แต่งหายแต่หมักพริกกะปิไปบ่หายโอ้ย สิมากัดกับหยังน้อวะ
ไก่แล้วก็ไก่แบบไก่ห้าง
โอ้ยไก่ความทั้งขยะแล้วลูก นู่นทั้งขยะแม่กวาดไว้เต็มความแล้ว
น้ำกรอบมาหามันจะหมกขึ้น
นะเอาโกยมาเอาโกยมานะโกยทางหนา สาวแพงก็เห็ดงานสองมือสามมือแล้วพี่น้องเอ้ย ยกกระสอบแก้วไปไว้อยู่เพื่อละกระจูดหมากตาลใหม่เบิดเลยพี่น้องแป้นเอเติดวันนี้ แป้นเห็ดเอเติดเนาะผู้ มีแต่กองขี้เถ้า สี่จุดหาจุด อยู่ผู้ พระแพงทำความสะอาดตั้งแต่พูนขังเฮือนปาลีผู้มา ต้นใหม่ต้นตอกมันหกแถวกำแพงวัดนี่ก็สาวแพงเป็นคนทางเป็นคนกวดจังหน่อยใบโพลงมานี่แห่งกะลายเนาะพี่น้อง แล้วก็ แต่นาบ้านกับผู้ อยู่น้ำปาลีพุ่นเนาะ ยับมา แล้วก็ไปทำความสะอาดซอย เขาเฮือนบ่ใหญ่บ้าน แล้วก็มื้อนี้สาวแพงก็ย้ายเนาะพี่น้องย้ายทั้งดอกไม้ออกไป ปลูกผักบัวพี่น้องก็เพื่อได้สิแจวการสิเฮ็ดสวนใหญ่ก็บ่มีเวลาไปโฮดไปดูแลมัน ก็เลยปลูกเอาใส่ใส่ป่นใส่แจวเนาะพี่น้อง แล้วก็ทำความสะอาดนี่แหละกวาดใบไม้ใบตอกแถวนี้แหละพี่น้องเอ้ยจน บ่ได้อยู่ได้เศร้านี่ก็ตอนมาปลูกไม้ ขุดตบแต่งเนาะพี่น้องเนาะง่ายมาหินขึ้นมา ตบแต่งแล้วใหม่ๆแล้วก็ย้ายต้นอันนี้มานี่เด้นี่พี่น้อง มันหกทางเที่ยวก็เลยเอามันมาพี่ ขี่บยานงัวกิน นี่เด้นี่ ผักหอมบัวสาวแพงผักหอมแบงเนาะ นี่ต้นไม้ต้นนี้ก็ปลูกมื้อเช้านี่ ทำความสะอาดพี่น้องฮะก็สิยุดนี่แหละยุดเห็ดอยู่เห็ดกินในพัวแล้วก็ พอดีแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องอันทำความสะอาดก็ได้ ถ้าแพงก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามรอชมคลิปหน้าสบายดีสบายดี